สวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ เพราะว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ มีการประชุมกันกำหนดค่าไฟฟ้าสำหรับงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ราคา สี่บาทสิบห้า สตางค์ครับ ลดลงหน่วยละ สาม สตางค์ จาก สี่บาทสิบแปด สตางค์ครับ เป็นของขวัญปีใหม่ มอบให้กับพี่น้องประชาชน โดยกระทรวงพลังงานเป็นคนประสานงานให้ แล้วก็การพิจารณาครั้งนี้ต้องขอบคุณ หน่วยงานหลักคือกกพ แล้วก็ทางปตท แล้วก็ทางกฟผ หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ทั้งสามหน่วยก็ได้พยายามร่วมมือกันที่จะหาตัวเลขที่สามารถไปได้และลดราคาให้กับพี่น้องประชาชน ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่ร่วมกันมอบให้กับพี่น้องประชาชนจากกระทรวงพลังงาน กกพ ปตท และกฟผ ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชน และขอถือโอกาสนี้ สวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ กระทรวงพลังงานยังจะมีของขวัญชิ้นต่อๆไปให้กับพี่น้องประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่อีกครับ